อ่า
ยังไม่จบด้วย
โอเคก็นะครับฐานนี้นะครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับใช่ไหมองเมานะ เกมที่สื่อคือพรมวิเศษอ่ากิจกรรมไอ้ยกติกาเล่นยังไงคือ เดี๋ยวผมจะมีอ่ากระดาษให้หนึ่งแผ่น
มีพรมให้มีพรมให้
ทั้งหมดเนี่ยเออมีพรมให้หนึ่งผืน
อ่า
นะครับ และทุกคนเนี่ยต้องยืนบนพรมให้ได้ภายในเวลาห้าห้าวินาที โอ้โห น้องหลาทั้งห้าสิบจะเล่นพรุ่งนี้ก็ได้ค่ะนะขอ
อ่ะล้อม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 อากาชาเข้ามาข้างในอ่ะ พูดง่ายๆคือคาชาจะเข้ามากินพื้นที่ของน้องๆ เพราะว่าคาชาเราไม่นับนะ เราไม่นับจำนวนคาชาไม่นับเป็นหนึ่งคะแนนนะ
ไม่ได้เป็นหนึ่งคะแนนนะ
คือเข้าไปเกะกะเขาจะ
คือรอบนี้คือน้องคชากันเป็นภาระนะ
อ่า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 ดึงไว้ดึงไว้
มา
อ่า อย่างงี้ปั๊บจับเวลากี่นาทีคะเป่า
เดี๋ยวเข้ามาเสร็จปุ๊บจะให้จับเวลาแค่ห้าอ่าพร้อมนะครับ
เอามา
พร้อมนะหนึ่ง
เอาจะโดนน้องเหยียบไหมเนี่ย โอเค โอเค โอเค
หนึ่งอ่ะเดี๋ยวสิยังไม่ได้เป่านกหวีดเลย
รอก่อนแหม แหม
ย้ำว่าสองขานะสองขาซ้อมก่อนซ้อมซ้อมซ้อม
อ่ะซ้อมซ้อม ใครตัวเล็กๆ ใครตัวเล็กๆ ขี่หลังเพื่อนไว้ ใครตัวเล็กขี่หลัง
สองขาสองขาสองขา
สองขา ใครขาเดียวเราตัดออกนะ ขาเดียวเราตัดออก หรือว่า ถ้าสองขานี่คือขาหนึ่งต้องลอยไว้
อ่าใช่ยังไงก็ได้
ถ้าถ้าจะเอาขาเดียว ถ้าจะขาเดียวขาหนึ่งต้องลอยไว้นะคะ ขาหนึ่งต้องลอยไว้ไม่ติดพื้น
อ่าโอเคจับเวลานะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่าโอเคออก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 เอาพับครึ่ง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 
อ่า ต่อไปมันจะแคบลง
อ่าพยายามให้ได้มากที่สุดถ้าคิดว่าไม่ได้เอาจำนวนที่ได้เยอะที่สุด
ใช่
เพราะถ้าหล่นหมดไม่ได้เลยสักคนนะคะ
ไม่ได้คะแนนเลยนะ
คาชาเข้ามาค่ะ เดี๋ยวก่อนใจเย็นให้คาชาเข้าก่อน
ยังยังให้ผมยืนอยู่ อ้าวได้
ให้คาชายืนอยู่ก่อน โอ้โห ตายแล้ว
พี่เมย์ครับ
ฮะ
ใครเข้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ
มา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 
พยายามเข้าได้เยอะที่สุดนะครับ
แต่ถ้าล้มหมด
เข้าไม่ได้ไม่เป็นไรอ่าพร้อมนะครับ พร้อมนะ
ถ้า
ขา
ถ้าขาเดียวอีกข้างหนึ่งต้องไม่ติดพื้น
ขาเดียวก็ได้แต่ว่าอีกขาหนึ่งต้องต้องยกไว้นะ
อีกขาหนึ่งต้องไม่ไม่อยู่ที่พื้นนะคะ
อ่ะพร้อมนะ
ยกขาไว้ข้างหนึ่งยกขาไปกระต่ายกระต่ายไว้ ถ้าพร้อมแล้วบอกเราจะได้เริ่มนับนะคะ
ไม่ได้ไม่เป็นไรนะจะป่านต้อง
อันสุดท้ายเนี่ยแหละ
แนะนำให้ถีบคชาออกแล้วยิงกันเองกันได้คะแนน
ให้ถีบกระชาเลยเหรอ
คชาออกมา
ให้กระชาเข้าก่อนค่ะ
อย่างนี้ขอย้ำนะครับว่า อ่าพยายามทำให้ได้มากที่สุด แล้วใครที่เข้าได้คือเข้าแต่ถ้าเข้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ตอนนี้จะเป็นตัวให้เกณฑ์ให้คะแนนแล้ว โอเคนะครับ
ค่ะ ย้ำนะ
ผมให้เวลาในให้เวลาในการประกอบแค่
เดี๋ยวเดี๋ยวย้ำก่อนนะคะ ย้ำก่อนนะ ถ้าเรานับหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย ถ้าล้มหมดไม่ได้คะแนนเลยนะ
อ่าเราหมดมาได้คะแนนนะ
ล้มหมดไม่ได้คะแนนเลยนะ เพราะฉะนั้นเอาที่อยู่ได้
เอาเราที่ได้นะ ระวังนะด้วยนะครับอ่านนับแล้วนะ
ถ้าคิดว่าไม่ได้ อย่าอยู่ คิดว่าไม่ได้อย่าอยู่ค่ะ
นับนะครับหนึ่งคนนี้ไม่ได้อะมันเลยออกมา
อ่า อ่ะค้างไว้ค้างไว้ เดี๋ยวเราดึง
ค้างไว้นะค้างไว้นะ
ค้างไว้ค้างไว้เดี๋ยวเรา
พร้อมยังพร้อมยัง
เดี๋ยวนับ เดี๋ยวต้องอย่างนี้นับนับหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วอย่าเพิ่งให้เขาออก แล้วเราดึงออกทีละคนที่แบบ เดี๋ยวนับหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่าเพิ่งออกนะคะ ถ้าออกหมดไม่ได้คะแนนนะ
เดี๋ยวเราจะนับออกทีละคนแล้วทำคะแนนนะหนึ่งนับหนึ่งถึงห้าแล้วอย่าอย่าเพิ่งออกนะเดี๋ยวให้ผมดึงออกเองนะหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่าเพิ่งออกนะขอขอรับคะแนนนะครับ
อ่ะอย่าเพิ่งออกนะคะ อย่าเพิ่งออกนะ ตอนนี้ ตอนนี้ที่มีอยู่นะคะที่อยู่ในนี้ เดี๋ยวนับเท้าก่อน โอ้โหหนึ่งคนหนึ่งคนสองคน
สองคน สาม
สาม
สี่
สี่ห้า
ห้า
ห้าคะแนน ขอบคุณน้อง ๆ มากที่.